สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับปุ๊กกี้อีกแล้ว มื้อนี้ปุ๊กกี้จะมาผัดเผ็ดหมูนะจ๊ะ จะผัดเผ็ดหมูให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้เด้อ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ปุ๊กกี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ด้วยนะจ๊ะ นี่เราก็จะผัดพริกแกงกระเทียมแล้วก็พริก ผัดให้สุกเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็จะบี้บี้บี้ให้พริกเขาออกละไอให้พริกเขาแบบละเอียดออกมาแบบนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะเอาหมูที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่หม้อลงไปเลยจ้า เราก็จะเปิดไฟขึ้นอีกสักหน่อยนึง แล้วก็คนคนคนคุเลคุเลนะคะ ผัดให้เข้ากันกับพริกนี่เด้อทุกคน แล้วเราก็จะเอาใบมะกรูดมาใส่นะจ๊ะ ใบมะกรูดใส่แล้วก็ผัดเหมือนเดิม ผัดให้เข้ากันกับพริก ให้ถึงพริกถึงขิงนะจ๊ะทุกคน แล้วก็รอให้หมูมันสุกนะคะทุกคน พอหมูมันสุกแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ ปุ๊กกี้ไม่ได้ถ่ายเอาตอนเติมน้ำนิดนึงนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว เราก็จะใส่ซอสหอยนะคะ ซอสหอยนางรม หมดพอดีเลยจ้าทุกคน แล้วต่อไปเราก็จะใส่ชูรสหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีรสดี แล้วก็รสดีมาใส่จ้า ใส่นิดนึงจ้ะ ใส่รสดีไปแล้ว เราก็คุเลคุเลเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องเข้ากัน ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องมันเข้ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอเครื่องมันเข้ากันแล้ว เราก็จะเอาผักบุ้งลงใส่เนาะ ผักบุ้งนี่จะเราถ้ามีดอก ดอกผัก พวกดอกกะหล่ำ พวกไอ้คะน้าจั่งซี้น่ะ ก็ใส่ได้เด้อจ้า แต่ปุ๊กกี้บ่มีคะน้า บ่มี อ่า ดอกกะหล่ำเนาะ ก็เลยต้องใส่ผักบุ้งนะจ๊ะ พอผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ผักมันสุกกับเนื้อ กับเนื้อหมูเนาะ ให้ผักมันสุกกับเนื้อหมูใส่กันเลย หลังจากนั้นเราก็จะไว้ให้เพิ่น ให้มันพดขึ้นมาเนาะ ให้มันเดือด ปล่อยให้เขาเดือด เราก็จะไปทำอย่างอื่นนะคะ พอเดือดแล้ว ปุ๊กกี้ลืมใส่น้ำตาล ปุ๊กกี้เอาน้ำตาลมาใส่ แล้วเราก็คุเลคุเลเหมือนเดิม ทุกอย่างก็สุกหมดแล้วนะทุกคน เราจะทำการชิมนะคะทุกคน อืม ทุกคน จางหน่อยนึง ปุ๊กกี้ว่ามันจางหน่อยนึง ปุ๊กกี้จะเอาน้ำปลามาใส่ น้ำปลาใส่หน่อยหนึ่ง คุเลคุเลเหมือนเดิมนะจ๊ะ ผัดพริกหมู ผัดพริกแกงหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะทุกคน ผัดพริกแกงเราก็เสร็จเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชิมอีกเทื่อก่อน ชิมตอนบัดนี้ โอเคพ่อแม่พี่น้อง พอดีแซ่บ เราก็จะทำการปิดเตานะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ว่ามันน่ากินขนาดไหน นี่นะคะทุกคน หน้าตาของเขา ปุ๊กกี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย